มื้อนี้ขอนำเสนอเมนูอ่อมกบเนาะ อ่อมกบ ซึ่ง โอ้ ถืกอาย อ้าว กล้องถืกอาย ซึ่งกบนี่ก็ได้มาจากคุณป้าท่านหนึ่งเนาะ เพิ่นใจดี เพิ่นเลี้ยงกบพร้อมเนาะ ถ้าผู้ใดอยู่ใกล้ๆ ก็สามารถแวะไปอุดหนุน ไปซื้อนำเพิ่นได้เนาะ บ่แพงพี่น้องเอ้ย กบนี่แต่โตงาม แต่ว่าบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งโตกบ เพราะว่าเฮาเอามาจากต่างจังหวัดเนาะ กะพริกนี่ พริกนี่เพิ่นก็ปลูกเองเนาะ แล้วก็ผู้ข้าก็แยกออกมาแล้ว แยกออกมาจากกัน แยกพริกดิบกับพริก บ่แม่นพริกดิบ พริกเขียวกับพริกแดงอะเนาะ นี่เด้อพี่น้องเอ้ย นี่ในถุงนี่ก็คือแยกออกมาแล้ว อาจสิแบบ คือจั่งวุ่นวายแน่หั้นนะ เพราะว่าถ่ายผู้เดียวเนาะ อันนี้เพิ่นก็ปลูกเอง พริกนี่ปลูกเอง พริกนี่เผ็ดขนาดกลางๆ เนาะครับเนาะ คันธรรมดาตามร้านก๋วยเตี๋ยวนี่ก็สามารถเอาไปกินไปแกล้มได้ บางคนมักกินไอ้ก๋วยเตี๋ยวแล้วก็เอาพริกนี่ไปจิ้มกะปิอะเนาะ แล้วนี่คืออยากนำเสนอก็คือ <coughs> พริกไทยเนาะครับเนาะ พริกไทยนี่ก็ธรรมดาแต่ก่อนอยู่บ้านก็บ่ค่อยกินเนาะ เพราะว่าเป็นโรคกระเพาะเนาะ แต่ว่าพริกไทยอันนี้นะ บ่แฮงเด้อพี่น้องเอ้ย บ่เผ็ดแฮง บ่ฉุน สามารถแบบกินกับลาบปลา ก้อยปลา ก้อยเนื้อจั่งซี้นะ หรือเอาไปอิหยังดัดแปลงไปเฮ็ดหยังก็แล้วแต่ บ่ฉุนแฮง ก็สิว่าอยากนำเสนอก็คือ อันนี้เพิ่นก็ปลูกเองเนาะครับเนาะ ปลูกเอง บัดทีนี้ก็คือ อย่างที่บอกนั่นแหละ พริกกับไอ้กบก็เลี้ยงเอง พริกไทยปลูกเอง พริกปลูกเอง อยากบอกว่าสวนเพิ่นน่ะ มีหลายอย่างเนาะ ผู้ใดที่อยู่บริเวณใกล้เคียงบ้านดงโทน อำเภอบึงโขงหลง จังหวัดบึงกาฬเนาะครับเนาะ บ้านเพิ่นอยู่บ้านดงโทนเด้อพี่น้องเอ้ย ผู้ใดที่อยู่ใกล้ อยากไปลองเบิ่ง โอ้ย ฮู้จักอีหลีบ่จั่งซี้นะ เพิ่นปลูกเองอีหลีบ่ อยากไปเบิ่งว่าปลูกเองเลี้ยงเองบ่ ไปได้พี่น้องเอ้ย บ้านดงโทน ถามหาพ่อใหญ่ศักดิ์ สามีเพิ่นเนาะ บ้านสามีเพิ่น ภายในบ้านนั้นคิดว่ารู้จักเพิ่นเบิด เพราะว่าเพิ่นเป็นคน ใหญ่คนโตเพิ่นเป็นผู้ใหญ่บ้านเป็นกำนันเก่านะ ลองเบิ่งพี่น้องเอ้ย เพิ่นมีทุเรียนพร้อมอยู่ในสวนเพิ่นนะ เนาะ เพิ่นมีหลายๆ อย่าง ซึ่งหมากนาวก็มี ซึ่งผู้ข้าบ่ได้ไปเยี่ยมสวนเพิ่นนะตอนนั้นนะ คือที่ถ่ายให้เบิ่งนี่ก็คืออยากนำเสนอว่า พืชผักที่เราปลูกกินเองนี้สามารถเอามาดัดแปลงทำกินได้ อันนี้ผู้ข้าก็เป็นคนอีสานนะ ส่วนมากก็บ่กินดอกพริกไทย แต่อันนี้กินได้ บ่เผ็ดแฮงเนาะ เอ้า ผู้ใดที่อยู่บริเวณใกล้เคียงก็สามารถไปอุดหนุนเพิ่นได้ โดยเฉพาะ แต่ว่ากบนี่จักสิยังบ่ยังเด้อพี่น้องเอ้ย ถ้าไปช้าเนาะ เอาเป็นว่าก็บ่ได้มีหยังหลายเนาะ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณที่รักกันและรับชมในคลิปนี้ ขอบคุณหลายๆ ครับ